สวัสดีคุณผู้ชมที่ติดตามชมช่อง TheTruthkaea ครับ พฤหัสบดีที่ 4 เมษายน 2567 วันนี้เดิมจะมีการประชุมร่วมกันระหว่างสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด กับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้จังหวัดร้อยเอ็ด ที่หลังจากไปขึ้นรูปแปลง ทำกินในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง แต่ก็มีการยกเลิกการประชุมนี้ไปนะครับโดยผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดระบุว่า ได้มีการแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนแล้วหลังจากที่สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ร้อยเอ็ดขึ้นรูปแปลงและทราบบุคคลที่มีการบุกรุกก็ให้ไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ ส่วนสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ได้ให้กลุ่มหนองขามพิทักษ์รักบ้านเกิดเข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษกับ คณะกรรมการคทช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ด กรณีจัดสรรที่ดินให้กับบุคคลที่ขาดคุณสมบัติ ซึ่งเวลานี้ปปช.จังหวัดร้อยเอ็ดรับเรื่องเอาไว้แล้วอยู่ระหว่างการออกเลขดำในสัปดาห์หน้าครับ ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดอนุชาพึ่งบุญศรีเปิดเผยว่า เขาได้รับคำกล่าวหาจากกลุ่มหนองขามพิทักษ์รักบ้านเกิด เพื่อให้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดเอาผิดกับคณะกรรมการคทช.จังหวัดร้อยเอ็ด โดยขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจรับคำกล่าวหาและออกเลขดำ ซึ่งคาดว่าสัปดาห์หน้าจะสามารถดำเนินการออกเลขดำได้ ผู้อำนวยการปปช.จังหวัดร้อยเอ็ดเปิดเผยว่า เขามีความตั้งใจจะรื้อกรณีการให้สิทธิราษฎรทำกินในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง ให้ได้ทั้งหมด เนื่องจากมีการตรวจสอบเบื้องต้นพบว่ามีการแจ้งสิทธิ์ทำกิน2รอบ คือปี 2541 และปี 2557 แต่พบว่าในปี 2557 มีผู้มาขอใช้สิทธิ์โดยอ้างว่าเป็นทายาท ซึ่งถ้าเป็นทายาทจริงก็จะต้องสืบทอดกันมาตั้งแต่ปี 2541 จุดนี้จึงเป็นพิรุธที่ปปช.จะต้องตรวจสอบว่าผู้มาแจ้งสิทธิ์รายใหม่รับสืบทอดกันมาจริงหรือไม่ ส่วนการให้สิทธิ์กับราษฎรรายใหม่จากการตรวจสอบเบื้องต้น บางคนไม่มีคุณสมบัติที่จะได้รับสิทธิ์ทำกินในที่ดินคทช.แต่คณะกรรมการคทช.ร้อยเอ็ดกลับให้สิทธิ์ทำกินในแปลงคทช.เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง ดังนั้นการพิจารณาให้สิทธิ์ทำกินรายใหม่ หรืออ้างแค่เป็นทายาทได้มีการตรวจสอบคุณสมบัติหรือไม่ กรณีนี้เป็นความรับผิดชอบของคทช.ร้อยเอ็ด ซึ่งมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด มีผู้อำนวยการสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ร้อยเอ็ดที่ดินจังหวัดและกรรมการอีกหลายคน นอกจากนั้นยังพบว่าแปลงบุกรุกใหม่ที่มีการตรวจสอบระหว่างลงพื้นที่ วันที่ 28 และ 29 มีนาคม พบว่ามีสวนยางพารา แต่อยู่นอกเขตที่ดินคทช. ซึ่งกรณีนี้เป็นอำนาจของสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้จังหวัดร้อยเอ็ด จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุกรายใหม่ ซึ่งรวมถึงแปลงบุกรุกที่มีการไถเครดปรับสภาพพื้นดิน และตัดโค่นต้นไม้ พื้นที่ประมาณ 50-60 ไร่ จากการตรวจสอบกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ร้อยเอ็ดพบว่าพื้นที่ 60% อยู่นอกแปลงคทช.หมายถึงเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าคำใหญ่ ป่าคำขวาง แต่อีก 40% แม้ว่าจะเป็นแปลงคทช.แต่ก็ไม่พบร่องรอยการทำประโยชน์มาก่อน มีเพียงการปลูกต้นยูคาลิปตัสแซมกับต้นไม้ใหญ่ แล้วนำมาอ้างสิทธิ์ว่าเคยทำกินมาก่อน ซึ่งกรณีนี้ไม่น่าจะเข้าข่ายการได้รับสิทธิ์ในที่ดินคทช.ผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดระบุอีกว่า วันนี้เดิมมีการนัดหมายกับสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ร้อยเอ็ดเพื่อประชุมดำเนินการในแปลงบุกรุกพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าคำใหญ่ป่าคำขวาง แต่ได้เลื่อนออกไป โดยได้มอบให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ร้อยเอ็ด หลังจากขึ้นรูปแปลงเรียบร้อยแล้ว และทราบว่ามีการบุกรุกพื้นที่ ให้สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ร้อยเอ็ดไปแจ้งความดำเนินคดีกับผู้บุกรุก ส่วนปปช.ร้อยเอ็ดจะตรวจสอบกรณีการให้สิทธิ์กับราษฎรในที่ดินคทช.ซึ่งได้รับเรื่องร้องเรียนจากเครือข่ายหนองขามพิทักษ์รักบ้านเกิดไว้แล้ว หลังจากรับชมวิดีโอเสร็จแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆจากช่อง TheTruthkaea ครับ